สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับก็จะมาถอนเงินจากแอปหาเงินฟรีอยู่ด้วยกัน 500 บาทนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ที่ 2,337 บาทนะครับผม สำหรับแอปนี้นะครับก็ให้เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ให้เรากดคำว่ารับทันทีนะครับ จากนั้นก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ให้เราดาวน์โหลดแอปนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วให้เรานะสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำกิจกรรมแล้วก็สะสมเหรียญตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ไปถอนเงินตรงนี้นะครับผม จะมีการถอนเงินนะครับเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ ROV แล้วก็ Free Fire นะครับผมก็จะถอนอยู่ที่ 500 บาทนะครับผมแล้วก็กดถอนเงินเลยนะครับผมนะตอนนี้เราก็ถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอให้เงินเข้ามานะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอยู่ที่ 500 บาทนะครับนี่ทุกคนนะก็ถ้าใครสนใจก็ไปสมัครได้เลยนะครับ